ว้าว หลังจากที่ได้ปลานิลใหญ่ไปแล้วตัวหนึ่ง รอแหมสักบึดสักเมื่อกระดิ่งก็ดัง พอเตอเจ้าดึงแฮงขนาดบ่ฮู้ว่าจะเป็นปลาอะหยัง ไก่เปิดหน้าหลอกไว้ตัวเจ้าพอเตอะปลาตัวนี้ดึงออกไปนักขนาดเลย แต่ไก่ก็ใจเย็นๆค่อยๆหมุนเข้ามาหันตัวแล้วเจ้า พอมีปีๆหลายคนสอนว่าค่อยๆใจเย็นๆหมุนมากำน้อยกำน้อยปลาก็บ่ค่อยหลุดตัวใด เย้ ตักได้ตัวแล้วหนักขนาดเลยเจ้า นักพอๆกับปลานิลใหญ่ตัวแรกที่ได้มาเลย พอไก่แยงเข้าไปพอตัวปลาอ้าวเป็นปลานิลเหมือนกันเลยเจ้า ตัวน่าจะพอๆกันเลยหมานขนาดเลยเจ้าได้ปลานิลตัวใหญ่สองตัวแล้ว ได้แล้วก็ค่อยๆปลดขอเบ็ดออกเจ้า ขอยกขึ้นมาชมๆแบบสักน้อย แต่ว่าปลาดิ้นแฮงแต่แต่พอแต่เจ้า น่าจะน้อยกว่าตัวตะกี้น้อยหนึ่ง แต่ก็ดีใจขนาดที่มันบ่หลุด ได้นิลใหญ่สองตัวแล้วเน้อ เดี๋ยวไก่ว่าจะไปใจเบ็ดก่อนบ่ฮู้จะมีปลาติดก่อ